สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิววิธีการโอนเงินจาก Binance Global กลับมา Binance ไทย มันมีวิธีการทำอย่างไร มาดูกันนะครับ อย่างแรกเลยก็ให้เราไปล็อกอินทั้งสองอย่างทั้งสองแอปนี้เอาไว้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วเราก็เปิดแอป Binance ขึ้นมา กดแอป Binance ขึ้นมาเสร็จเข้าตรงที่ Wallet นะครับ Wallet ในหน้า Wallet แล้วก็ไป Spot ซึ่งเงินเราอยู่ตรงไหนก็เข้าที่นั่นนะครับ แต่ส่วนมากแล้วก็จะอยู่ที่ Spot หรือ Future นะครับ ในที่นี้ผมรีวิว Spot แล้วกันเนาะ ก็คือถ้าอยู่ Future ก็ย้ายมา Spot ก็ได้นะครับ ก็วิธีการเราก็จะมาถอนเงินนะครับ ก็คือ สิบห้า เหรียญ ยู เอส ดี ที ออกจาก Binance Global กันนะครับ ด้วยเหรียญ ยู เอส ดี ที นะครับ เราจะมาโอนเหรียญนี้ออกกันนะครับ อ่าขั้นขั้นแรกเลยให้เรากดที่ withdraw นะครับ withdraw ก็คือจะถอนมันนั่นเอง กดเสร็จปุ๊บ ให้เราเลือก ยู เอส ดี ที นะครับ ถ้าไม่มีก็กด search ตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเราหาไม่เจอก็กด search ตรงนี้แล้วก็พิมพ์คำว่า ยู เอส ดี ที นะครับ หลังจากที่เราเจอเหรียญ ยู เอส ดี ที เรียบร้อยแล้ว เราก็กดไปที่ ยู เอส ดี ที ตัวนี้ครับ อ้าว แล้วก็ลงมาเลือกตรงนี้นะครับ Send via Crypto Network ตรงนี้เราเลือกตรงนี้เข้าไป เลือกเสร็จแล้วเขาจะให้เราโอนเงินจากอ่า select from address book นะครับ เราก็ต้องมาสร้าง address book ให้มัน กดไปที่รูปคนตรงนี้ครับ เราจะต้องมาสร้างมันใหม่นะครับ ทุกครั้งนะครับ เราเขาจะให้เรามาสร้าง address ขึ้นมาก่อน ซึ่งเป็น whitelist นะครับ ซึ่งเนี่ยครับเป็น whitelist เราสามารถเอาไว้ใช้ในครั้งต่อๆไปได้ แต่ถ้าใครโอนบ่อยๆก็เซฟเป็น whitelist ไว้ได้นะครับ แต่ถ้าใครนานๆโอนทีก็ผมก็ไม่ได้แนะนำให้ทำ whitelist นะครับในที่นี้ทำตามนี้ไปก่อนเนาะ หลายท่านถ้าโอนได้เดี๋ยวก็คงชำนาญเองนะครับ กด add new address นะครับ กดเสร็จปุ๊บเห็นไหมครับ เราก็จะมาเลือกเหรียญ ยู เอส ดี ที กัน เราจะโอนด้วยเหรียญ ยู เอส ดี ที นะครับ อันนี้ address นี่เอามาจากไหนล่ะครับ เราก็กลับไปที่นี่ครับ กลับไปที่ Binance ไทย ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ Binance ไทยเข้ามาหน้า Binance ไทยก็เป็นอย่างนี้นะครับ เข้ามา Binance ไทยเป็นอย่างนี้ เสร็จแล้วก็เข้า Deposit นะครับ ก็คือฝากนั่นเอง ฝาก แล้วเราก็หาเหรียญ ยู เอส ดี ที นะครับ ก็พิมพ์เอานะครับ พิมพ์ ยู เอส ดี ที ยู เอส ดี ที ก็โผล่มาแล้วนะครับ เราก็กด ยู เอส ดี ที ตรงนี้เข้าไป แล้วเขาก็ให้เรามาเลือก Network ผมจะทำไปช้าๆนะครับ ช้าที่สุดเท่าที่จะช้าได้นะครับ ให้เลือก Network เป็นตัวนี้นะครับ บี เอ็น บี Smart Chain นะครับ เลือกตัวนี้เข้าไป ให้ตรงกันกับ Network ที่ Binance Global มีนะครับ เลือกตรงนี้เข้าไปเสร็จ เนี่ยครับ ก็จะเป็น Deposit เนี่ยครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ บี เอ็น บี Smart Chain แล้วเราก็จะมา Copy ตรงนี้นะครับ Copy เขาบอกว่าฝากต่ำสุด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ยู เอส ดี ที นะครับ ซึ่งเราฝากมากกว่านั้นอยู่แล้วนะครับอ่า expect unlock ก็คือ สิบห้า network confirm มันก็จะมีการ confirm สิบห้า network ก็จะนานหน่อย ถ้าโอนด้วย ยู เอส ดี ที นะครับ แต่ทีนี้มันไม่เสียค่าธรรมเนียมก็เลยแนะนำเป็นเหรียญนี้อ่าแล้วเราก็มากดตรงนี้นะครับ copy copy เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับ เราก็กลับมา Binance Global แล้วก็เอา address เมื่อกี้เนี่ยครับ มากด กดค้างแล้วก็วางมันนะครับ วางมันเสร็จแล้ว เราก็ select network select network เมื่อกี้นี่เห็นไหมครับที่ผมบอกเอาไว้แล้วก็คือให้มันตรงกันเห็นไหมครับ เขาบอกค่าธรรมเนียมศูนย์เหรียญเลยเห็นไหมครับ แล้วก็minimum ในการโอนก็คือ สิบ เหรียญ เราก็เลือก network ตรงนี้นะครับ เป็น บี เอ็น บี Smart Chain เสร็จแล้วเราก็มาเลือกแพลตฟอร์มตามเขา กดตรงนี้ลงไป แล้วก็มาเลือกเป็น Exchange ก็มาเลือกตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็เลือกเป็น Binance เป็น Binance เสร็จเรียบร้อยก็กด Confirm แต่เราต้องใส่ชื่อไปก่อนนะครับ ผมใส่ชื่อเป็น Binance ผมใส่ชื่อเป็น Binance ไทยแล้วกันนะ ใส่ชื่อเป็น Binance ไทยเสร็จเรียบร้อย กดถูกก่อน แล้วเราก็ add to whitelist ตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ด้วย เขาจะติ๊กไว้ให้อยู่แล้ว อ่า เรียบร้อยนะครับ อ่า ทีนี้เขาก็จะมาถาม Authenticator กันแอปนะครับ หน้าตาแอป Authenticator อีเมลก็คืออีเมลที่เราสมัคร Binance Global นั่นเอง เราจะต้องมาอนุญาตมันสองส่วนนะครับ มันจะเป็น Security Verify Verification นะครับ ก็กดตรงนี้เข้าไป เขาก็จะถามไอตัว Verify ของ Authenticator ของ Binance นะครับ หน้าตามันเป็นตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับ พอเปิดขึ้นมามันจะมืดหน่อยครับ ทุกคนจะไม่เห็นนะครับ ผมต้องไปก๊อปโค้ดหกตัวมาใส่ อ่า เดี๋ยวผมขอก๊อปโค้ดก่อนนะครับ ตรงนี้ไม่เห็นนะ มันเป็น Authenticator ของ Binance นะครับ เป็นของ Google เหรอครับ อ่า เสร็จแล้ว พอผมได้โค้ดมาเสร็จก็กลับมาที่ Binance ตัวนี้ แล้วก็มากดเพจเรียบร้อยแล้วครับ แล้วเราก็มา confirm เราก็มา confirm ด้วยอีเมลอีกทีหนึ่งไป Verify ด้วยอีเมลอีกทีหนึ่งนะครับ กดอีเมลไป เขาก็จะ send โค้ดไปที่อีเมลที่เราสมัครไว้อ่าผมก็เปิดอีเมลที่ผมสมัครไว้ก่อน มันจะส่งโค้ดมาให้เรานะครับ อ้าว ตรงนี้มาแล้วครับ เห็น now ไหมอ้าว ก็มีโค้ด ผมก็ก๊อปตรงนี้เลย เจ็ดหกศูนย์ เจ็ดสามหก ก็ปิดไป แล้วเราก็มาที่ Binance แล้วก็มาวางตรงนี้นะครับ เป็น Verify Email Verify นะครับ เท่านี้ครับก็เรียบร้อยแล้วครับ ก็มี whitelist ขึ้นมาหนึ่งตัว มี address ขึ้นมาหนึ่งตัวลองกลับไปดูนะครับ นี่เราเลือกเป็นเหรียญ ยู เอส ดี ที นะครับ คราวนี้เราจะโอนเป็นเหรียญ ยู เอส ดี ที แล้วก็ send via network นะครับ ย้อนกลับมานิดนึงทำให้ดูละเอียดนะครับ แล้วตอนนี้ก็มา select from address คราวนี้เราไม่ต้องสร้างแล้วครับ เพราะว่าเขาสร้างไว้ให้แล้วเนาะเมื่อกี้นี้ก็กดตรงนี้ลงไป ก็จะมี Binance ไทยโผล่ขึ้นมา ให้เราสังเกตตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ผมลืมบอกไปสลับไปจะงงไหมเอ่ย ให้ดูเลขข้างหลังตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ ว่ามันต้องตรงกัน สี่สอง อี ซี กลับไปดูหน่อยแล้วกันเนาะเพื่อความปลอดภัย ก็คือมาที่ Binance ไทย ดูเลขตัวนี้นะครับ สี่สอง อี ซี นะครับ เรากลับไป Binance Global อ่า ตัวเลขมันตรงเนาะตรงนี้นะครับ ตรงแล้ว เราเลือกไว้แล้ว เราก็มาเลือกตัวนี้นะครับ เพื่อที่เราจะโอน เลือก Binance ไทยนี่ครับ ก็เป็นเป็น Binance ไทย address เป็นของ Binance ไทย แล้วก็ Network เป็น บี เอ็น บี Smart Chain นะครับ เราจะโอนด้วยเท่าไหร่ดี เรามีอยู่กด Max ดูสิ โอเค ผมโอนแค่ โอนแค่สิบเหรียญได้ไหมเอ่ย ผมโอนแค่สิบเหรียญพอเนาะสิบเหรียญน่าจะได้นะน้อยสุดนะครับ ผมลองโอนสิบเหรียญนะครับ แล้วเขาก็บอกว่า Network Fee ไม่มีเลย มาดูกันนะครับ ในฝั่งของ Binance ไทยผมมีแค่หกบาท ผมจะโอนประมาณสามร้อยกว่าบาทเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันกด withdraw นะครับ อ่ากด withdraw เสร็จ เขาก็จะบอกนู่นนี่นั่นเราเนาะครับ ว่าถูกต้องไหม เช็ครายละเอียดให้ดีนะครับ จาก Wallet Spot นะไป Binance ไทยสิบเหรียญนะครับ เรากด confirm กด confirm เสร็จ <laughs> เขาก็ถาม Authenticator เหมือนเดิมตอนถอนออก เราก็มาที่ Authenticator ตัวนี้ครับ ที่เราทำเอาไว้นะครับ มันจะเป็นถูกบังคับให้ทำจากของ Binance เขานะครับ ใครไม่มีก็เขาถาม Verify อะไรเราก็ใส่ Verify นั้นไปของผมมันเป็นอันนี้เนาะ ผมก็ไปก๊อปโค้ดไอ้ Google Authenticator มานะครับ ผมก๊อปโค้ดมา เสร็จแล้วก็มาที่ Binance แล้วผมก็มาวางเรียบร้อยครับ เท่านี้เขาก็ให้เรารอนะครับ เขาก็บอกประมาณ หก นาทีเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเงินจาก Binance Global สิบ เหรียญจะโอนเข้า Binance ไทยเราไหม เราก็กลับมาดูที่ Binance ไทยเราเลย เราไปที่หน้า Home เนาะ กลับไปที่หน้า Home ผมมีอยู่ หก บาทเห็นไหมครับ นี่เรามาดู Wallet เลยก็ได้ เข้ามาในนี้เสร็จแล้วเราดู Wallet นะ Wallet ตอนนี้ของผมมีเท่านี้ครับ มี หก บาท เรากด refresh หน่อย มี หก บาท เราก็รอนะครับ รอว่าเหรียญมันจะโอนมาเท่าเมื่อไหร่นะครับ โอนมาประมาณ สามร้อยกว่าบาทเนาะ ก็บวกกับ หก บาทไปนะครับ มันจะโอนมาเป็น ยู เอส ดี ที ไม่เสียค่าธรรมเนียมเลยนะ จาก Binance Global มาดูกันนะครับ พยายามจะอธิบายให้ช้าที่สุดเนาะ มันอาจจะมีกลับไปกลับมาหน่อย เพื่อที่ให้เข้าใจทุกขั้นตอน เพราะผมเคยรีวิวแบบ แบบ รวดเร็วแล้วคนไม่เข้าใจ ข้ามนิดนึงก็ไม่เข้าใจแล้วครับ ข้ามนิดเดียวก็ทำไม่ได้ละ ก็เลยทำช้าๆ ถ้าใครทำไม่ทันก็ ย้อนดูแล้วทำตามไปเรื่อยๆเนาะ อย่างนั้นนะครับจะทำได้นะ เขาบอกว่าหกนาทีนะครับ เดี๋ยวเรารอกันก่อนสิ อ้าว เห็นไหมครับ ไม่ทันถึงหกนาทีเงินก็เข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาเป็น ยู เอส ดี ที นี่เป็นสิบเหรียญ เป็นเงินเท่าไหร่เอ่ย เขาไม่ได้คำนวณเขาบอกเป็นเหรียญมา เป็นเงินกี่บาทล่ะครับ <laughs> มันแปลงตรงนี้ไว้ด้วยเนาะ บวกกับเมื่อกี้ไปก็สามร้อยกว่าบาท นะครับ ตอนนี้ เห็นไหมครับ เงินก็เข้าบัญชีเราแล้ว เข้าบัญชี Binance ไทยเราเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปถอน ผมไม่ได้รีวิวการถอนอันนี้เนาะ เดี๋ยวถ้าใครสนใจก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้นะครับ ว่าสนใจว่าให้ทำรีวิวการถอนเงินออกจาก Binance ไทยนะครับ เอามาดูกันซิว่าเงินมันหายไปจริงไหม นะครับ ก็มาดูตรงนี้กัน มาดูสิครับว่าเงินมันหายไปจริงไหม กลับไปดูที่หน้า spot นะครับ เห็นไหมครับ มันเหลือแค่ห้าเหรียญละ เงินหายไปละสิบเหรียญเมื่อสักครู่นี้ เงินก็มาเข้า Binance ไทยเรียบร้อย แล้วเราก็ทำการถอนออกด้วยบัญชีไทยนะครับ ต้องทำอย่างนี้เท่านั้นนะครับ เงินไทยถึงจะเข้ากระเป๋าเราได้ มันจะต้องผ่าน Exchange ที่อยู่ในไทยเท่านั้นนะครับ ไม่งั้นมันไม่สามารถแปลงมาเป็นเงินไทยได้ นอกจากผ่าน พี ทู พี ซึ่งมีความเสี่ยงค่อนข้างสูง อาจจะเจอพวกอาชญากร อาชญากรที่ฟอกเงินอะไรได้ เราอาจจะบัญชีเราอาจจะถูกระงับได้นะครับ ก็ขอจบการรีวิว การโอนเงินจาก Binance Global กลับมา Binance ไทย อย่างละเอียดแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ